อะไรวะ งานมารุอินะโอ้โหนี่สวยงามมาก อืมผมเรียกว่าถ้าเป็นปืนจริงนี่มูลค่าแพงมากนะแต่ว่า อืม สวัสดีครับพบกับรายการ GREENTEA TV ครับวันนี้เราก็จะมางาน BBgun ที่เซียร์รังสิตนะครับไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง บูธแรกฮะก็จะเป็น นี่เข้ามาจะเป็นอ่าเป็นเสี่ยงกง
ก่อนได้นะครับ
ที่มีพวกอะไรเป็นลูกซองของมารุเซนไหม
ต้องหาดูอะพี่
คัดปอก พอมีพวกอะไรคัดปอกบ้างไหม
อะไรคัดออก
ลูกซองคัดปอกหายากนะ
ใช่ต้องค้นดูเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรรวมกันหมดเลย
อ๋อ อ๋อบอกไม่ได้ใช่ไหมต้องคุย
ต้องลองดู
<laughs> อืม ไอ้กระเป๋าปืนยาวเท่าไหร่ครับ เริ่มต้น
เริ่มต้นเหรอ ภาพ ภาพ
อืม ท่านครับมี เข็มขัด มี มี โอ้โห ตัวโหลดนี่ก็มี ที่หาเรียว โอ้ มี ของแต่งมากมายส่วนนี้ก็จะเป็นโซนลูกกระสุนนะ โอ้โหเนี่ย โอ้โหเพียบ มีดอทให้ ขาย ครับมีกล่อง เคสนะ โอ้โห มี ชุดเกียร์ท้ายเสื้อ
รอรับไปได้ปะ
อืมราคา
เรื่องไปเลยอย่าไปกลับแม่งไกลอ่ะเยี่ยเมืองทองอ่ะ
ใช่
เข้าใจวัยรุ่นคลองห้า
อืม นี่ ตัวนี้ก็จะมี อืม อืม จะมีอ่าพวกอ c เซสซอรี่เหรอ นี่อะไร สายรัดอ๋อสี่ร้อยห้าร้อย หนึ่งร้อยบาท
พี่มีพวกลูกแบงก์กันขายปะ ลูกแบงก์กัน
อืมครับ ก็นะครับ ส่งให้เลย พิมมี่พิมมี่ เราก็จะมี speed loader แล้วก็กิฟต์ แล้วก็ เข็มขัด โอ้นี่อย่างแข็งเลยครับ แข็ง ลายสวยด้วย นี่ก็มี โอ้มี คนอย่างเยอะนะครับ นี่เลย เป๋าเป้ถุงมือ แล้วก็มีเคสนี่นี่เคสนี่สวย Sig Sauer พี สองสองศูนย์ เยอะมาก แล้วก็ ตอนนี้เรา มีหลายร้านมากครับโซนตรงนี้ ดู อืม นี่สวย ทำไมราคาถูกจัง อ๋อ ราคาตัวโชว์ อืมอันนี้ ขอวางกันนะ ก็ โอ้โห ดึงตึงตึกเลยนะ เออหนักได้ แน่นตึก นี่สวยกว่า นี่เราจะรีเซ็ตไก่ นิ่งมาก ไก่ตรงด้วย
แสดงว่าใช้ไปเรื่อยๆสไลด์
อืม ไปดูปืนยาวกันดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็น ชุดสวยทุกกระบอกนะ โอ้นี่มีลูกซองด้วยฮะ ของไซมา นี่จะเป็นราคาตัวโชว์นะราคา สองพัน กว่า ราคาถูกมากมีอาร์คด้วย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะโอ้โห จาก สองหมื่น เหลือหมื่นกว่านะ หากันดู อืม สวยฮะ โอ้ full marking ด้วยฮะ เป็น full marking ร่องลึก คมสวย ตัวนี้ก็ เหมือนกัน วันนี้คนเยอะมากฮะ วันนี้เป็นวันแรกนะมาก็ถือว่าคนค่อนข้างจะเยอะ โหนี่มี เป็น sniper rifle ครับ จากราคา ห้าพันเจ็ดร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับตัวนี้ น่าจะเป็นสินค้าตัวโชว์ครับราคานี้ ตัวนี้โห ของไซม่ายาวมาก อี เอ็ม จี ครับตัวนี้ ขอไม่ยกให้ดูนะเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างหนัก ขอถ่ายให้ดูอย่างเดียว นี่ก็สวย ตัวนี้ราคา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอ้ยใช่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ แปดพัน ลดลง โอ้โห ไปดูโซนต่อไปครับ บี บี Gangster นะฮะร้านนี้ ลำดู ร้านนี้มีอะไรบ้างอันนี้เป็นเป็นโมเดลใสเลยครับ
ไอ้ ลูกเรืองแสงใช่ไหม
ก็มีตัวโชว์เป็น โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อืม
ก็ปั่นก็ได้
เป็นพวกของแต่งกิฟต์ต่างๆนะ อ่า โซนนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องแต่งกายนะฮะ ชุดต่างๆนะโหนี่เข็มขัดนี่หนึ่งร้อยบาทเองนะครับ โห นี่แบบ โซนนั้นก็น่าจะเป็นโซนของกู้ภัยครับ เสื้อผ้ากางเกงนะฮะ กระเป๋าต่างๆ วันนี้ก็จะเป็นโซนเวทีฮะ แล้วก็โซนคอสเพลย์ต่างๆฮะก็จะเป็น โซนกู้ภัยฮะ นี่ก็มีแพดขายด้วยฮะแล้วก็กระเป๋า นี่ก็มาจากร้านโซนนี้ร้านใครไม่ได้ก็ต้องเป็นร้านพี่บอยปืนจีนนะนี้มี ของอะไรมาขายดับเบิลเบลฮะ อืมโอ้นี่ อืมครับ นี่เป็นงาน อืม มันค่อนข้างเยอะนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปมุมนู้นเดี๋ยว ข้าวของของของ มีเป็น เอ เค แล้วทำไมราคาถูกจังอ๋อเป็นโมเดลพลาสติก ไม่ใช่เหล็ก นี่สวย นะครับ อืมมีลูกซองด้วย ยาวนะดูเทียบกับเด็กนะ ก็จะเป็นพวกร้านนี้ก็ขายเครื่องแต่งกายต่างๆนะฮะ แล้วก็นี่มีร้านนี้ก็ ขายพวก BBgun เหมือนกันมีกิฟต์เหมือนกัน กิฟต์เท่าไหร่ น่าจะสองร้อยสามร้อยครับ อะไหล่ต่างๆฮะอืม ขาซอย มีเทเซอร์มีโหเยอะมาก โอ้โห โหดูร้านต่อไปนี่โอ้นี่ชุดกิลลี่สูนแล้วเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเลย ต่อไปกัน นี่ต่อมาร้านนี้ครับมีอะไรบ้างเอ่ยโอ้ มีตั้งแต่ราคาโอ้มีสีชมพูสวยมากห้าพันห้าเอง โอ้นี่ โอ้นี่ก็มีของแรด้วยฮะ อ่าฮะ โอ้โหของเยอะมาก อืม โอ้นี่มี โอ้มีเพียบเลย โซนนี้ก็มีโอ้นี่เป็น น่าจะลูกซองจอห์นวิกแน่เลยครับราคานี้ห้าพันห้าแค่นี้ นี่ก็สวยนี่หมื่นสองครับ นี่สี่พัน โอ้โห นะฮะ นี่ครับมีหมวกมีหมวก Star Wars นะฮะนี่ โอ้โห มีหมวกนักบินก็มีฮะ มีเสื้อผ้านะครับมี มีของเล่นต่างๆ สวยมาก อือหือตัวนี้ก็มี แท่งตั้ง วางนะครับเนี่ยที่สวย เป็นงาน สาม ดี Printing โอ้โห เรียบเลย นี่เขากำลังจัดร้านกันอยู่นะฮะนี่ นี่คือ มีเนี่ยเป็นยูนิฟอร์มเท่ๆเอ้ย นี่ก็มีบาตันนะ นี่เขากำลัง อันนี้แข่งนี่กันอยู่นะฮะโอ้โทษครับโทษครับ นี่แข่ง ยิง โอ้โหนี่ผมนี่อยากเข้าร่วมเลยทีเดียวนะ นี่ฮะ ดูนะ นี่เขากำลัง แข่งกันอยู่นะฮะ เนี่ยโอ้โหนักนี่ดูนักกีฬายิงเป้านะ นะครับดูนะโอ้โห เชิญครับ นะครับโอ้โห โอ้โห นี่ก็จะมีเครื่องแต่งกายแล้วฮะ มีรองเท้า รองเท้าของโบกี้วันนะฮะโอ้โห นี่ครับโบกี้วันนะของพี่ตีเขาเองนะฮะเนี่ย แล้วก็มีห้าหนึ่งหนึ่งโอ้ของห้าหนึ่งหนึ่งก็มี ถุงมือห้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสื้อ ไฮเทคซองแมกกาซีน โอ้นี่ราคาน่าโดนมาก ที่สำคัญโอ้โหนี่ เราก็กำลังหาแว่นตาอยู่นะตอนนี้ แต่น่าโอ้โหเกเตอร์ครับ <laughs> นะครับ นี่ก็ขออนุญาตนะครับ นะครับแว่นตาสุดฮิตกันตอนนี้นะฮะก็ เป็นใครไปไม่ได้นะฮะ นะครับ แว่นตาขวัญใจบกปสนะครับ พี่ซิโก้เราเกเตอร์ฮะ นี่ผมก็ได้แต่มองนะครับ <laughs> ผมมีแพดเกเตอร์ด้วย ครับขออนุญาตถ่าย อย่างเท่ นี่เห็นไหมครับ ผมชอบมากเลยบูธนี้ เพราะ วันนี้ปัด Facebook เจอแต่เกเตอร์ทุกวันเลย <laughs> คอนเทนต์เข้ามาแรง จีนนะฮะ นี่ก็ ก็ โอ้ในชุดนี้ก็เป็นชุดของ ไอ พี เอ็กซ์ นะครับชุดนี้ผมก็มีเป็นชุดโรนินครับของก๊อกนะฮะ สวมปืนก๊อกเข้าไปให้กลายเป็น เอส เอ็ม จี โอ้นี่ โอ้นี่ยิงมันมากครับ เนี่ย นี่ครับ ไปดูดู recoil ครับโอ้โห โอ้โห เอา ก็จะมีปืนสั้นจำหน่ายพี่ครับอันนี้เป็นมือสองหรือมือหนึ่งครับ ครับแล้ว ครับอันนี้เป็นมือสองหรือมือหนึ่งครับ
มือสองทั้งหมดเลยครับ
อ๋ออันนี้เป็นมือสองนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เป็นของใหม่ตัวเดียว
โอ้ตัวตัวซิก เอ็ม สิบเจ็ด นะฮะ
ปืนยาวพวกนั้นก็มือสองหมดเลย
อันนี้เป็นโซนมือสองครับ
หาเผื่อฟุกเลยเนี่ย เผื่อเจอขาจับปีศาจ
ตัวนี้สวย สองพันห้านะฮะต่อไปครับ ก็จะมีโอ้โหหลายค่ายมากครับ ชุดโลนิก็มีครับนี่ครับขออนุญาตชุดโลนิ สามพันเก้านะฮะ นี่สวยมากครับ ไรเฟิล เอ เค นี่ก็จะมี ปืนครับ โอ้โหนี่มีแต่กระบอกสวยๆนะฮะ โอ้โหตกใจหมดเลยโอ้โหใจเย็น มี กล่องปืนนะ ค่อนข้าง มีห้องกล่องด้วยนะ สวยมาก นี่เป็นไรเฟิลนะฮะ มีตัวนี้โอ้โหนี่อย่าง โทษครับโทษครับ นี่ครับเป็น พี เก้าสิบ นะราคา สามพันเก้าร้อย แค่นั้นเองนะ โอ้โห อืม โอ้นี่แค่หนึ่งร้อยเดียว ครับผมโอ้ครับผม ครับผมอ่าครับผม
ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อร้านนี้ได้เลยครับ
ตัวนี้นะฮะผมก็สนใจ ดับเบิลยู อี ตัวนี้นะ เพราะว่าที่บ้านพ่อมีตัวหนึ่งนะ รู้ราคา
ใส่พี่ต้องใส่นะ มีแล้ว
ราคาก็น่าโดน
ไม่ดีน่ารัก ไม่ดีไม่ดี
พี่ไม่รั่วไม่อะไรนะครับ ไม่รั่วไม่รั่ว
ไม่รั่วไม่รั่ว
เช็คแล้ว
คือแค่สลักหายครับ
กำลังหาย จะมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะมีรางตรงนี้ ใช่ไหม
อันนั้นเป็นรางเสริมหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า
รุ่น ไม่ใช่มันจะมีรุ่นหนึ่งที่มันเป็นรางเสริมมันเป็นรางติดมากับมันอ่ะ เขาเรียกอะไร
ใช่ใช่
จะคล้ายๆแบบนี้เป็นราง
เก้าสอง เอฟ ป่ะ
น่าจะใช่ตัวนี้เก้าสอง
เก้าสอง เอ็ม เก้าสอง
มันขนาดเท่ากันไหม
ตัว ตัวปืนเหรอครับ
ใช่ครับ
ตัวปืนขนาดเท่ากันครับ
ต่างแค่มีรางกับไม่ราง
ใช่ใช่ครับ
อืมจะสนใจอยู่นะราคานี้ปฏิเสธยาก นี่ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เป็นสโคปนะฮะ อ่ะ ก็จะมีอันนี้อย่างสวยงามเลยครับเนี่ย โอ้โห ของเวกเตอร์นะฮะ นี่ดูนะฮะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ เป็นสโคปนะฮะ อ่าเนี่ย เนี่ยเป็นแท่งวาง สวยๆงานปริ้น ทรี ดี เออ โอเค โอ้ยนี่มีโซนถ่ายคอสเพย์ด้วยนะ สิบช็อตสองร้อยห้าสิบอ๋อนี่มี โซนถ่ายรูปด้วยนะครับวันนี้ คนไหนสนใจก็มากันได้นะฮะ ครับ มี หลายร้านมากครับ อืม โซนอะไรเนี่ยโอ้โห อันนี้ อืม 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 โอ้นี่โอ้โห ว่าโซนต่อมานะฮะ มีสามพันห้านะ มี ห้าร้อยนี่คืออะไรอ๋อ นี่ก็ สี่พันห้า นะครับ ที่ครับ แล้วก็เข็มขัด ทรง ไอ พี เอช ซี มาฮะโซนทางนี้ฮะ
ก็
อื
สองตัวไงครับ
ม
เนี่ยตัวซานายกับตัวตัวบิวตัวเนี้ย เนี่ยครับเหมือนกัน
มาดูฝั่งนู้นนะ
ตัวเดียวตัวเดียวกันซานาย
โอ้โหนี่
มันเป็นบล็อกปกติครับซานายแล้วก็ตัวนี้
นี่
ตัวเนี้ยข้อดีคือเขาข้างบนเนี่ยเขาซ้อร่องมาให้ แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถติดจอดได้เลยเป็นเพจติดจอดได้อยู่แล้ว
โอ้สวยงาม
ก็จะสามารถใส่ดอทได้เลย ก็ใช้ได้ครับ แก๊สสิบสอง เค จี ใช้ได้เลยครับ
ไต้หวัน
ใช่ครับ มันจะมี วาล์วอัดแก๊สอยู่อ่ะถ้าเป็นแม็ก ถ้าอยากเป็นแม็กปกติเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะมีรูอัดแก๊สตรงนี้ เรา
มีเซตประมาณนี้เลย
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สามพันหกครับ
เอาโซนนี้ก็จะมีการโรยตัวของ พี่ๆกู้ภัยกันนะครับนี่ มาโรยตัวจากชั้นไหนหนึ่งสอง จากชั้นสองชั้นสามลงมาข้างล่างนะครับ นี่ รถกู้ภัยฮะของพี่ๆกู้ภัยนะครับ มีเป็นโหนี่คันนี้เท่มาก นี่จะเป็นโดรน กู้ภัยครับ ใหญ่มากครับ แต่งเป็นออฟโรดนะฮะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพวก อ่าเขาแข่ง ไอ พี เอส ซี นะฮะ นี่จะเป็น แข่งยิงปืนเป็น ไอ พี เอส ซี ครับ มีสนามให้ครับโอ้โหนี่ใส่กล่องกันมาเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวไปดูโซนนู้นดีกว่าฮะ นะ อ่าดู นักกีฬาฮะเขาซ้อม ยิง อืม เนี่ย ไอ พี เอส ซี ฮะโอ้โหนี่แต่งเต็มแล้วกันนะ แต่ละคนครับโอ้โหเข็มคงเข็มขัด โอเคโอ้ นี่ดูราคา โอ้โหราคานี่ หมื่นแปดฮะ อันนี้โอ้โห สวยงามมาก ราคา
ยังไม่เข้าเลย
โอ้โห
ทำไมแมนเออ
โอเค
โอ้ นึกว่ากระทรวงอะไรสักอย่าง
อืม
ถ้าไหนเหลืออันเดียวนะพี่แนะนำนะ
มันก็จะมีแพดนะ มีแผ่นเกาะมีเสื้อครบเซต เนี่ยแล้วก็ โอ้นี่มีรูปดัมมี่เลย รูปดัมมี่ สวยงาม แล้วก็ อ่า โอ้โหนี่ แต่งเต็มยศเลยนะ ก็ โอ้โห มีอะไรที่เราจับต้องได้บ้าง <laughs> เห็นราคาเห็นราคาแล้วก็แบบเออ โอเค ตอนนี้ก็มาโซนที่ เป็นเป้านะครับ
ประกอบกันสดๆด้วยนะ
ครับผม
ประกอบกันสดๆครับ
อ่า นี่มีเป้าแบบ ล้มนะครับแล้วก็เป็นเป้าที่มีอ่าขาตั้งใช่ไหมครับเขาเรียก ก็มี เนี่ย
แป๊บเดี๋ยวพี่ไปถามพี่ให้ แป๊บเดียว
โปรโมชั่น เขียนนี้น่ากลัวนะทั้งหมดนี้ <laughs> เขียนเขียนแบบน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวมากเลย
หน้าเหมา
สี่ร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยแล้วเป้าดาวอะพี่
อ่าตัวนั้นเจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยครับ
เราพวกนี้ประกอบสดๆเลยนะครับนี่
นะครับ ขาตั้งโชว์ปืนก็มีสามร้อยเก้าสิบเก้าครับผมเลย
อันนี้
ก็ขออภัยด้วยครับพอดีว่าไมค์ขัดข้องทางเทคนิคนะครับ เนื่องจากผมไปกดโดนปุ่มปิดเสียงนะครับก็เลยไมค์ครับพี่คนนี้ก็บูธนี้ก็จะจำหน่ายเป็นเป้า BBgun ครับแล้วก็เป้าปืนจริงนะครับ สำหรับสนาม ไอ พี เอส ซี หรือว่าซ้อมที่บ้านก็ได้นะครับ พอดีพี่เขาแนะนำมีแท่งอะคริลิกวางสำหรับวางสั้นด้วยนะครับเนี่ยครับ วางปืนสั้นนะครับ ชุดสวยๆครับ เนี่ยครับแล้วพี่เขาก็มีอุปกรณ์มากมายครับเนี่ยแล้วก็อ่า พี่เขาจำหน่ายนะครับมีเบอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวพี่เขาไปหาเบอร์โทรศัพท์มาให้ครับ ถ้าคนไหนสนใจก็ ติดต่อไปทางเบอร์พี่เขาได้เลยครับขออภัยมากครับที่อ่าไมโครโฟนผมขัดข้องนะครับทางเทคนิคครับ เดี๋ยวสักพักพี่เขาก็จะเอาเบอร์มาให้ครับเบอร์ข้างบนเลยนะครับนี่ครับ ครับ ถ้าคนไหนสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์พี่เขาได้ครับคนไหน นี่นะครับเบอร์เบอร์อ่านี่ครับเบอร์ เนี่ยมีแท่งวางทีนะครับเบอร์เบอร์ข้างบนนี่ครับ ถ้าคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์พี่เขาได้นะครับที่โชว์เมื่อกี้ก็ นี่ครับ จะมีพวกเป็นเป้าเป้าไม้ต่างๆเป้าเล็กเป้าใหญ่นะครับโอเคครับไปบูธบูธต่อไปครับ บูธต่อมาก็จะเป็น ขายเกี่ยวกับแก๊สแล้วก็เป้าเหมือนกันครับมันเป็นเป้าแบบตั้งแล้วก็ เป้าเป็นแพเพจเหล็กครับ มีเป้าเป็นเป้าหมุนเป้าดึงแนวนี้เป้าดึงอ่าเนี่ย แล้วก็เป้าหมุนเป้าสตาร์นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นพวก ไอ พี ซี ครับลงแข่ง ไอ พี ซี กันนะครับนี่ครับ ผมไม่ถ่ายตอนเขาแข่งไว้ครับขออภัยด้วยนะครับ